ไก่อารมณ์ดีกับไก่ออร์แกนิกเนี่ยจริงๆมันแตกต่างกันไม่เหมือนกันใช่ไหม
จริงๆมีข้อแตกต่างครับมันไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับไก่อารมณ์ดีเนี่ยมันเป็นเอาเรียกง่ายๆว่าเป็น
ครับ
subset หนึ่งของไก่ออร์แกนิกนะครับคำว่าอารมณ์ดีของคนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าไก่ที่แบบเลี้ยงปล่อยได้มีโอกาสวิ่งเล่นในทุ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คืออารมณ์ดีแล้ว
ครับ อืม ครับ
แต่ถามว่า เขายังไม่ได้มองเรื่องของมิติของความปลอดภัยนะครับต้องบอกก่อนว่าไก่เนี่ยมีระบบย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมเนี่ยเหมือนกับคนเลยนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยมันสามารถใช้คำคำหนึ่งร่วมกันได้นะครับกับคนนั่นก็คือ
ครับ
you are what you eat
อืม
นะครับคุณกินอะไรเข้าไปคุณก็จะได้แบบนั้นนั่นหมายความว่าถ้าไก่กินอาหารที่มีสารเคมีมียาปฏิชีวนะเข้าไป
อืม ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะไปตกค้างในตัวเขาเช่นกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตกค้างในเนื้อไก่ตกค้างในไข่ไก่
ครับ
แน่นอนครับถ้าคนกินเข้าไปก็จะได้รับยาปฏิชีวนะหรือว่าสารตกค้างต่างๆเหล่านั้นเข้าไปโดยตรงเหมือนกันนะครับดังนั้นอารมณ์ดีไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะปลอดภัยด้วยนะครับมันเพียงแค่โอเคเรามองในเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์ปล่อยให้ไก่ได้เดินเล่นวิ่งเล่นนะครับ
อืม อ๋อ ครับ อืม
แต่อินทรีย์เนี่ย ลงรายละเอียดไปลึกถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่ใช้ในการเลี้ยงไก่เพราะว่าอินทรีย์เนี่ยคำนึงถึงสุดท้ายปลายทางผลผลิตนั้นต้องไปสู่ผู้บริโภค
ครับ อืม อืม
นะครับดังนั้นไก่ที่เลี้ยงแบบในระบบอินทรีย์ก็ต้องได้กินอาหารอินทรีย์ด้วยเหมือนกัน
อืม
ต้องไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับในทางกลับกันไก่แบบอารมณ์ดีเขาไม่พูดถึงเรื่องนั้นนั่นหมายความว่าสามารถใช้ยาปฏิชีวนะได้นะครับสามารถให้กินอาหารทั่วๆไปซึ่งไม่รู้แหล่งที่มาได้
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนครับอาหารอุตสาหกรรมทั่วๆไปเราไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาผสมยาในนั้นหรือเปล่านะครับ
อืม